ที่นครสวรรค์ฮอลล์ชั้น สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ นายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตทักษะ Rov Central NakhonSawan Series สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายจตุรวิทย์นิโรธนรัตน์ นายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตจังหวัดนครสวรรค์ นายพิญโยนิโรธ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ นายจิติพันธ์สัตตพันธ์คิรี ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทย สำนักงานนครสวรรค์ นายสันติโหลทอง นายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยและเยาวชนเข้าร่วมในพิธี โดยในการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตทักษะ Rov Central NakhonSawan Series สองพันยี่สิบสี่ แบ่งออกเป็น สี่ สาย คือ หนึ่ง สายเทศบาลนครนครสวรรค์จำนวน สามสิบสอง ทีม สายองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์จำนวน สามสิบสอง ทีม สายสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครสวรรค์จำนวน สามสิบสอง ทีม สายสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษานครสวรรค์จำนวน สามสิบสอง ทีม โดยมีกำหนดแข่งขัน สอง วัน ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาด้วยกีฬาอีสปอร์ตให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชน ได้มีทักษะต่างๆในอุตสาหกรรมกีฬาอีสปอร์ต พัฒนาทักษะผ่านการแข่งขัน เพื่อป้อนกำลังพล สำรองดิจิทัลสู่การรองรับเศรษฐกิจดิจิทัลในอนาคต ออกแบบการแข่งขันเป็นซีรีส์ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น สี่ ครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดแบ่งประเภททีมการแข่งขันออกเป็นสาย สายละ สามสิบสอง ทีม เก็บเก็บคะแนนหาทีมคะแนนสูงสุดอันดับ หนึ่งถึงสี่ เพื่อแข่งขันหาแชมป์ในแต่ละสาย มามาชิงชนะเลิศในรอบแชมป์ชิงแชมป์ โดยในแต่ละครั้งของการแข่งขันจะมีถ้วยรางวัล พร้อมเกียรติบัตรรับรอง จากองค์กรที่สนับสนุนกีฬาอีสปอร์ต มอบให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ โดยสมาคมกีฬาอีสปอร์ตจังหวัดนครสวรรค์ รับรองมาตรฐาน โดยสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย